ดีครับทุกท่าน นี่คือรูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ปี สี่ห้า ทั้งสององค์นี้นะครับ เป็นพระที่มีหน้าตาเนื้อหาใกล้เคียงกันมาก ระหว่างองค์ที่หนึ่งนี้มีความสูงใหญ่ล่ำกว่าองค์ที่สองเล็กน้อยนะครับ ดูกันเผินๆก็คิดว่าเป็นพระออกวัดเดียวกันนะครับ ส่วนองค์ที่สองก็จะมีความเล็กกว่าองค์ที่หนึ่งนิดหน่อยนะครับ เป็นพระที่มีลักษณะใกล้เคียงกันมากเราไม่สังเกตให้ดีๆ ก็คิดว่าเป็นพระที่ออกวัดเดียวกันนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งคู่นะครับ เรียกว่าพิมพ์แปะยิ้มทั้งคู่ก็ได้นะครับ ดูจากลักษณะของพระพิมพ์ทรงของพระเป็นต้นนะครับ นี่คือหล่อหลวงพ่อเงิน และทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้คิดว่าสร้างจากวัดไหนกันบ้างครับ สวยงามและมีเนื้อหาพิมพ์ทรงใกล้เคียงกันอย่างยิ่ง เรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่คือของพระทั้งคู่ เห็นความแตกต่างเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งคือหลวงพ่อเงินที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ของหลวงพ่อเงินกันตะสาโร หรือพระครูวิจักรสารคุณแห่งวัดกุลกรรม หรือเป็นทางการตอนนี้ก็คือวัดเกาะแก้ว ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า และก็รุ่นปืนแตกหรือฟ้าคำลนนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ดัง และเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเขียนแห่งสำนักเขาถ้ำขุนเณร ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ดังแห่งยุคอีกรุ่นหนึ่งของจังหวัดพิจิตรและมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ซึ่งปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ และส่วนองค์ที่สองที่เราเห็นด้านหลังอยู่นี้คือหลวงพ่อเงินปี สี่ห้า ที่ออกวัดบางคลานรุ่นเมตตาบารมีปี สี่ห้า เป็นพระที่ถูกล้างผิวเนื้อมานะครับ ทำให้เนื้อไม่เหมือนดังเดิม มาเปรียบเทียบให้ดูทั้งสององค์นะครับ ว่าเป็นพระที่สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งคู่ พระทั้งสององค์ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันและเหมือนกันแทบทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราสังเกตด้านข้างนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบหูหน้าตา จมูก และพิมพ์ทรง พระที่ใช้บล็อกพิมพ์ทรงเดียวกันปั๊มออกมานะครับ พระทั้งสององค์นี้สร้างมาจากเนื้อทองเหลืองเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เราเห็นองค์แรกดำๆนี้เป็นพระที่ถูกล้างและมีการเก็บรักษาไม่ดีทำให้เนื้อเปลี่ยนสภาพไปนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหาเดิมๆของปี สี่ห้า รุ่นนี้เนื้อหาเนื้อทองเหลืองก็จะประมาณนี้นะครับ เดิมๆศรัทธาบารมีหลวงพ่อเงินปี สี่ห้า นะครับ มีความสวยสดงดงามอย่างยิ่งดังรูปภาพที่ทุกท่านได้ดูอยู่ในตอนนี้นะครับ นี่คือฐานหรือก้นของหลวงพ่อเงินทั้งคู่นะครับ มีการตัดแต่งตะไบให้สวยงาม เพื่อความเรียบร้อยของพระทั้งสองรุ่นสององค์นี้การแต่งตะไบเหมือนกันทั้งคู่ นี่คือด้านหลังของพระรุ่นปีสี่ห้ารุ่นเมตตาบารมีปีสี่ห้าของวัดบางคลานที่ไม่ได้ล้างเนื้อหาเขาจะเป็นเหลืองสุกอย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหลังของหลวงพ่อเงินที่ออกวัดเกาะแก้ว อำเภอดงเจริญแห่งจังหวัดพิจิตรที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเงินกันตะสาโรหรือพระครูพิจักรสารคุณ แห่งวัดกุลกรรม วัดเกาะแก้วในปัจจุบันนี้นะครับ มีเนื้อหาชัดเจน มีหนังสือออกไว้อย่างชัดเจนว่าหลวงพ่อเงิน วัดเกาะแก้ว จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นของดีอีกรุ่นหนึ่งที่หายากขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ นี่คือสองรูปหล่อหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินทั้งคู่ที่มีความสวยงามอย่างยิ่ง ที่มีการจัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งคู่ และมีหน้าตาผิวพรรณวรรณะใกล้เคียงกันอย่างยิ่งสำหรับพระทั้งสองรุ่นนี้ แต่ออกกันคนละวัดเท่านั้นเอง ว่าพระทั้งคู่ยังเป็นพระหลุดตามพระกองพระเขี่ยกันอย่างแน่นอน หลายคนหลายท่านยังอาจไม่รู้จัก พระทั้งสององค์นี้ยังสามารถตามเก็บตามหากันได้ตามแผงพระทั่วไปนะครับ และทุกท่านมีกันหรือยังครับสำหรับพระทั้งสองรุ่นนี้